เคยสงสัยว่าเกิดมาแล้วไม่รวยเป็นกรรมหรือเปล่านะคะ ให้ฟังทางนี้ค่ะครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์นะคะทุกคน มีกฎวิทยาศาสตร์นะคะของโลกนะ ที่ได้ไปค้นพบมานะคะ ก็คือว่าทุกคนรู้ไหมคะว่าทุกคนมีสิทธิ์ในความร่ำรวยนี้ ตั้งแต่แรกเกิดเลยที่เราลงมาเกิดเป็นโลกมันในโลกมนุษย์เลยค่ะ แต่ทุกคนไม่รู้เองนะ ว่าเราทุกคนนะมีสิทธิ์ที่จะรวยทุกคนเลย ทันทีที่เราอ่ะอูแวะอูแวะเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครนำความจนติดตัวมาด้วยค่ะ และก็ไม่มีใครนำความทุกข์ติดตัวมาด้วย ทุกคนมีสิทธิ์และสัญชาตญาณในความรวยที่ติดตัวมากับทุกคนค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนน่ะ ที่แบบว่าจนมากๆเลยตอนเด็กๆ แต่โตมาทำไมเขารวยนะคะ คุณอย่ามัวแต่สงสัยอยู่ เพราะว่าบางคนสงสัยผิดจุดด้วยซ้ำไป เพราะว่าทุกคนคิดว่าแม้แต่ตัวครูเองเลย เมื่อตอน อายุ 17-18 ครูเคยคิดว่าถ้าใครที่เกิดมารวยก็ต้องรวยเลย ใครเกิดมาจน พื้นฐานจนก็ต้องจนอย่างเดียว ซึ่งจริงๆมันไม่เป็นความจริงเลย จากที่เคยเห็นมา บางคนเกิดมาพ่อแม่ไม่ได้ดูแลด้วยซ้ำนะคะ เกิดมาเนี่ยเป็นเด็กวัดด้วยซ้ำ แต่ว่าคิดดีใฝ่ดีเอาดี เขาก็รวยได้ เขาก็มีชีวิตที่มีความสุขได้ และบางคนยังเคยไปสงสัยเขาด้วยซ้ำไปว่า รวยแล้วมันมีความสุขไหม ก็เหมือนกันคนรวยก็สงสัยเหมือนกันว่าคนจนน่ะจนแล้วมันมีความสุขไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยความสุขเนี่ยมันไปอยู่ได้กับทุกที่นะคะ กับคนที่คิดเป็น ไม่ว่าคนคนนั้นจะจนแล้วขึ้นไปรวย หรือว่ารวยอยู่แล้วแล้วทำตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกนะคะ มันอยู่ที่แนวความคิดค่ะ แต่อันดับแรกให้คุณทุกคนรู้ก่อนนะคะว่าทุกคนมีสิทธิ์ความร่ำรวยติดตัวมาตั้งแต่แรกเกิดค่ะ นะคะครูแองจี้ก็เพิ่งรู้ตัวเองนะ ว่าครูเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ยืนยันรับสิทธิ์ถูกต้องไหมคะ ทุกคน เคยใช้สิทธิ์บางสิทธิ์ไหมที่แบบว่าถ้าเราไม่ยืนยันรับสิทธิ์และเราจะพลาดโอกาสอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณไม่ยืนยันรับสิทธิ์คุณก็พลาดโอกาสทำไมบางคนถึงไม่เข้าใจสัจธรรมตรงนี้นะคะ เพียงเพราะว่าเขาไม่รู้สมการที่จะแบบ มาเป็นสมการแบบตายตัวค่ะว่าถ้าทำอย่างนี้ สมองเป็นอย่างนี้แล้วจะไปได้ดี ถ้าทำอย่างนี้มันผิดวิธีการ มันแค่ผิดวิธีการเองค่ะทุกคน พอผิดวิธีการสมการมันก็ถอดไม่ถูกใช่ไหมคะทุกคน มันก็แค่ทำให้เราแบบ ไม่รวยเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเนื้อหากันนะคะ โลกของเรานะคะทุกคนมีทรัพยากรเนี่ยอันเป็นมหาศาลเลยค่ะที่ใช้ไม่หมดนะจักรวาลเนี่ยมีทรัพยากรมหาศาลที่จะทำให้เราอ่ะ มีเงินร่ำรวยมั่งคั่งเพียงแค่ทุกคนมองรอบๆตัวไปนะคะ ทุกคนคะ ทุกคนเคยคิดไหมว่าเอ๊ะมหาศาลจริงเหรอคุณลองไปนั่งใกล้ๆกับใครแล้ว คุณกลัวเขามาแย่งคุณหายใจไหม ไม่มีใช่ไหม นั่งใกล้ๆกันจะหายใจก็หายใจไปฉันก็หายใจของฉันมันมีมากมายมหาศาลเลยค่ะ และพรข้อที่1นะคะที่คุณได้รับสิทธิ์ตั้งแต่แรกเกิดนะคะก็คือคุณมีร่างกายที่ครบ32ประการนะคะที่จะทำให้คุณนั้นน่ะ เป็นคนที่มีสติปัญญาอันปกตินะคะที่จะไปทำมาหากิน หรือเป็นเครื่องผลิตเงินได้ค่ะเนี่ยข้อเนี้ย ถ้าเราเห็นข้อดีมันคือข้อดีเลยนะแต่ถ้าเกิดคนบางคนไม่เคยเห็นค่าในตัวเราเองก็ไม่มันก็จะไม่ใช่ข้อดีครูบอกเลยว่าบางคนถามว่าแล้วบางคนที่มีร่างกายไม่ครบ32ประการล่ะ คุณเคยสังเกตไหมบางคนที่มีร่างกายไม่ครบ32ประการแต่เขาก็จะมีพรสวรรค์อะไรติดตัวมาเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งพวกเราไม่มีแต่เขามีถูกต้องไหมคะนั่นแหละคุณไม่ต้องเป็นห่วงตรงนี้ยังไงอ่ะจักรวาลหรือพระเจ้าก็จะให้มา ข้อหนึ่งนะ อ่ะทีนี้เราพูดถึงระดับสติปัญญาทั่วๆไปนะที่ทุกคนมีร่างกาย32ประการและมีปัญญาปกติสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะใช้ให้เรา แบบมหาศาลเลยใช้ในการที่เราออกไปทำมาหากินได้นะคะทุกคนเป็นแหล่งทรัพยากรที่ไม่มีวันหมดเลยค่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นพลังงาน ทรงพลังงานในการหาเงินหาทรัพย์นะคะทุกคนถ้าณวันนี้ทุกคนนะคะประสบปัญหาธุรกิจนะ ที่มันไม่เป็นดั่งใจนะการลงทุนที่ตั้งใจว่าลงทุนไปแล้วมันต้องได้แบบนี้แต่มันไม่เป็นไปตามนี้นะคะทุกคนขอให้ทุกคนนะคะคิดว่านะคะทุกคนต้องคิดแบบนี้นะ คิดไปในแนวทางนี้แล้วชีวิตคุณจะดีมากๆเลยนะคะขายของไม่ได้หรือว่าธุรกิจไม่ดี เจอเรื่องราวนี้ให้คิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่เป็นเพียงแค่ชั่วคราว แล้วมันก็จะผ่านไป ให้ทุกคนคิดอย่างนี้นะคะเรื่องราวนี้ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องราวแค่ชั่วคราวและมันก็จะผ่านไป ฉันเป็นคนรวย ฉันเนี่ยแหละเป็นคนรวยฉันเป็นคนรวยที่แท้จริง แต่ฉันมาในรูปร่างของเงาะคุณรู้จักเงาะไหม มาในรูปร่างของเงาะไม่เปิดเผยตัวจริง คุณต้องคิดว่าเดี๋ยวฉันก็จะผ่านไปแล้วนี่มันเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวเท่านั้น
ชอบสาระธุรกิจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ครูแองจี้จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อช่วยในการทำธุรกิจในทุกๆวันค่ะ